ขอเจริญพร ตอนนี้ก็ตี 4กำลังจะทำวัดสวดมนต์เช้า แต่ทำให้นึกถึงกระแสของการปล่อยเสือ ปล่อยออกจากกรงหนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่ง ก็คง อุปมาได้เหมือนไม่ต่างจากใจของคน เมื่อสัตว์ออกจากกรงเขาชอบกินอะไร หากเข้าสู่ป่าใหญ่ เขาก็จะไปหากินหรือหาสถานที่ที่เขาชอบ แน่นอน เมื่อจิตดวงนี้อยู่ในร่างกายนี้ เรายังไม่หมดลม เมื่อเขาชอบเรื่องใดๆ เมื่อตอนเป็น หากจิตออกจากร่างเมื่อวันที่ตายลงแน่นอนจิตก็ย่อมไปสู่ในที่ที่ชอบ ที่คำโบราณผูกว่าเมื่อตายแล้วก็ไปที่ชอบที่ชอบ ชอบในเรื่องร้อนๆ ชอบในเรื่องของการเบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบ ก็จะไปสู่ในสภาวะที่ชอบ จะไม่กล่าวถึงนรกหรือสวรรค์ แต่แน่นอนจะต้องมีที่ที่ support กับจิตดวงนี้ เหมาะสมกับจิตดวงนี้ และ ไป อยู่ในวิบากแห่งสิ่งที่จะต้อง ชอบเมื่อตอนเป็นๆ หากชอบในความเย็นๆ ชอบแบ่งปันเอื้อเฟื้อคนอื่นก็จะไปในสู่ที่ชอบ เช่นความเย็น จะไม่กล่าวถึงสวรรค์เช่นกัน แต่เป็นที่ที่เหมาะสมกับจิตดวงนี้ ดังนั้นเมื่อจิตดวงนี้วันนี้ถูกขังอยู่ในร่างกาย เราก็พึงสร้างที่ชอบที่มันไม่ใช่ที่ชั่ว หากสร้างที่ชอบที่เป็นที่ชั่ว แน่นอนเมื่อหลังจากตายที่ชื่นที่ช่ำที่ชื่นชมก็คงจะไม่ได้ไป ที่ชั่วคงจะมีโอกาสที่จะได้เยี่ยมชมแน่นอน